เสือลีฟอะดูดิ ดูดิ ยาวเป็นกิโล
ไหน
ดูดิ
<laughs>
กว่าจะหาเจอ
ส่งจริงแต่บางอันก็หายจริง
ถึงบ้านถึงบ้าน
เออ ก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ ส่งไปแล้วแต่ทำไมไม่ถึง สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายบัวบานนะฮะ กระตุกไปเลยครับ กระตุกหญ้าไปเลย มาดูเล็บที่หายไปนะครับของเจ๊ไพบูลย์ ฝั่งนี้มีอยู่ไหมนิดนึงนะเห็นไหม แต่ดูฝั่งนี้นะครับ เล็บเขาหายไป เห็นไหม ไม่มีเล็บ ส่วนข้างหลังท่านผู้ชมนี้ ก็จะเป็น ชาวบ้านนะครับที่มา ขอหญ้านะครับ เป็นญาติพี่น้องของผมเอง อันนี้ตัดไปให้ยังไงนี่
หือ
ตัดไปเฮ็ดหยัง
นี่เขามันไปปลูก
ฮะ
น้ำมันไปปลูก
เจ้าเลี้ยงหยัง เลี้ยงช้าง เลี้ยงหยัง
เห็นว่า
เลี้ยงงัว จักโต
ว่าที่โต
เลี้ยงงัวสี่โต กินดีบ่งัว
กินดี
อืม ปลูกจักไร่ครับนี่
ฮะ
ปลูกจักไร่
งานะ
อ่า
ประมาณไรกว่า
ไร่กว่าปลูกหม้องใด หม้องถมที่ใหม่น่ะบ่
แม่น
อ๋อ ให้เพิ่นได้ไปอยู่หม้องนั้น
บ่มี
เสียวุ่นเดะ
วุ่นมากมาบวชเสียวุ่นวุ่นมากไปแล้วเดี๋ยวพาเขา
อ๋อ
เที่ยงไว้ทาเขาจะเข้านี่ เขาจะเขามาอยู่น้ำ เขามากกันแล้ว
อืม อันนี้ก็ดีนะครับ ก็คือ เป็นหญ้าที่โครงการเนี่ยนำมาแจก โครงการเขานำมาแจกปุ๊บ ทีเนี้ยช้าง เขาก็จะกินเฉพาะใบ ส่วนตรงลำต้นเนี่ย มันก็จะ ถูกทิ้งนะครับ ถูกทิ้ง ถูกเหยียบ ถูกอะไร ก็มีแต่นำไปทำเป็นปุ๋ยนะครับ ทำเป็น อ่า ขยะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่คนจะจัดการ ในส่วนมากนะครับ แถวบ้านผมก็จะมีอยู่สองเจ้าที่เลี้ยงวัว แล้วก็ให้แกมา เอาไปนะครับ ไอ้ปอไปหลายอยู่ตัว เปิ่นกับไอ้ปอไหม
แต่ว่าเขาหลายอยู่
แม่ครับงัวเขาหลาย
ว่าเขาอยู่ขุนว่าแม่นอยู่สังขาร
อยู่ อยู่สังขะครับ นี่แกก็มากับลูกสาวนะครับ อ่า ลูกสาวมา อยู่มออะไรละอีหละ
มหกค่ะ
มหกแล้ว ป๊าด ข้าเดียวไงไว้เห็นเนาะ มหกแล้ว แต่วันนี้ทำไมดูหญ้าไม่ค่อยเยอะ โอ้บึงมัดมัดน้อย
มักน้อย
จะมาเอาทิศมือแล้วนี่ <laughs> ได้มัดน้อยตัวนี้ ปกติมันยางยาวเลยเด้
แม่นอือส่วนมากมันมันน้อย
อืม มาวันเว้นวัน
อ่อนก็มี
มือมือฮื้อ มาอีกทีนึงมือฮื้อ เจ๊ก็บอกเอารีบตัดเร็ว รีบตัดแล้วเอามาให้ฉันกิน โอ้กลายเป็นช้างเผือกไปแล้วครับ ถูจน เผือกออกนะครับ ถูจน หนังเป็นแผลเป็นหมดแล้ว อืม เราก็จะหันหน้าไปทาง อ่า หญ้านะครับ
โอ้ยหาม
<laughs> ดูครับ เพื่อนผมนะครับ ลูกค้าอะไรนะถามหาสินค้านะครับ เป็น อ่า โซ่ช้างนะครับ
คือกะว่า
ผมก็มั่นใจว่าผมเนี่ยส่งไปแล้ว ก็เลยบอกลูกค้าว่านะ ส่งไปแล้วเดี๋ยวเช็คพัสดุให้เออ
ส่งไปแล้วครับ <laughs> เออดูดิ
ที่ไหนได้ <laughs> ที่ไหนได้อยู่นี่
เดี๋ยวอะไรอยู่ดีโอ้ย
เออ แล้วอะไรนะ เสียเวลาหายนะ สลิป
สลีปอะดูดิ สลีปอะ
เออ ดูสิ
ดูดิ ยาวเป็นกิโล
ไหน
ดูดิ กว่าจะหาเจอใช้เวลาห้านาที ลูกค้ายังไม่ตอบเลย
ส่งจริงนะครับ
ปวดที่ ส่งจริงครับ
ส่งจริงครับ ส่งจริงแต่บางอันก็หายจริง
ถึงบ้านถึงบ้าน
เออ ก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ ส่งไปแล้วแต่ทำไมไม่ถึง
อืมก็คือว่าเขาทำงานช้าคือว่าพัสดุมันเยอะ
นะครับ
ช่วงนี้โควิดก็ ส่วนมากจะมีแต่คนสั่งของ
เออ
อืม
มันก็เลยทำให้การขนส่งในล่าช้า
อืมมันไม่ช้า อืม
นะครับ เป็น เป็นเกือบทุกขนส่งนะ
อืมใช่
ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ แฟลช เคอรี่ ไปรษณีย์นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันไม่ไวเหมือนเดิม
ใช่
เออ มันไม่ไวเหมือนเดิม
แต่ก่อนมันไม่ไม่ไม่มีโควิดคนไม่ค่อยสั่งของเท่าไหร่
อ๋อ
คือว่าเขาไปซื้อได้เองเลย
อืม สรุปแล้วโควิดดีไม่ดี
ก็ดีนะ
ดี <laughs> ดีสำหรับขายของใช่ไหม
<laughs> ใช่
อันนี้คุณอาบน้ำหรือยัง
ฮะผมไม่อาบไปแต่เมื่อวานแล้ว
ฮะ <laughs>
อาบอุ้ย
เอาผมก็ไปสัน
นะ มันเป็นมันเป็น style อะ
อ๋อ
อืมเป็น style
เป็น style ผู้สาวมากเฮ้ย เห็นบ่นั่น ตัดหญ้าอยู่นั่น
ผู้ใหญ่ตอนไหน
เอาบ่เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปบอกติดต่อให้ งามเองน้องสาวเอง น้องสาวกูเอง
ใช่ไหม
<laughs> ติด คือกลัวเพื่อนไม่ ไม่ได้เมียนะครับ
แต่ละคน
ติดต่อให้ไปเรื่อยนะครับ
อื้อหื
เอาปลาไหลไปใส่
เออสิสั่งของ
ไปสร้างของ
วิ่งเลยบอกเอาอืม
อืมเสือไปใส่
บุหัว
เห็นตำรวจมันไปใส่
ร้อยสี่สิบสาม ในห้องนะ
อืม อะไรนะ
สิทธิ์เขาเนี่ยเขาไม่ตากผ้าครับ
ทำไมเขาไม่ตากผ้าล่ะครับ
ผมซักให้เขาแล้วครับเขาไม่ตากครับ
อะไรอะ
เออ
ทำไมเขาถึงไม่ตาก
ซักซักให้
อ่า
ดูเอามาเอามากองเต็มบ้านนะครับเนี่ยไม่ซักไม่ทำอะไรเลยเสกครับ
อืม
คุณพูดด้วยนะซักซักอะไรยังยังไม่ตากอีกอ่ะ
เออ
เออ
ใส่ก็ใส่ซักก็
นายพี่ซักให้อีกนะต้องมาตากให้อีกนะมันใช่ไหมนี่
ซักให้ใส่อีก เออ เออ
เออบอก เอฟ ซี ด้วยครับเสกไม่น่ารักเลย
เออ
เสกไม่น่ารักใช่ไหม
ไปไหนลุกไหม ลุกทำไม เอาหม้อนี่ไหม
บักสิทธิ์ด้วย
อะไรนะ
บักทายด้วยครับผม
ใครนะ
บักทายนี่แหละตัวดีเลย
ปะทู
โอ้มาใส่แล้วก็เอามาทิ้งไว้นะครับบักทายเนี่ย
ฝึกไทยตัวดีเลย
ไม่น่ารักเออ
เอาไทยอยู่ใส่
ไม่น่ารักเลยคุณอ่ะ
โอ้ใครกันแน่ครับแหมอาบน้ำไปอาบบ้านผมนะ
กับบักเสกไงกับบักซิงบักซิดอ่ะ
เออ
มันใส่เสื้อผ้าแล้วไม่ยอมซัก เออไม่น่ารักเลยทำตัวน่ะ
ไปตากผ้าไปลาไป
บักเสกไม่น่ารักเลยบักเสกอ่ะ
แล้วแล้ววันนี้คุณไม่ได้ไปไหนแล้วครับ
ไปครับ
ไปไหน
คิดอยู่ครับคิดใช่ครับเดี๋ยวว่าจะพาเสกไปเล่นกับบัวบานอยู่ครับกับกองซ้ายใหม่
เอาสั่งแล้ว
เขา สั่งแล้วครับเมื่อเช้าผมจัดให้เลยครับสามคลิป
อ๋อแล้วสับปะรดแม่เขาคุณไม่สั่งครับ
อะไร
สับปะรดเจ๊ไพบูลย์นะครับ
เอาเหรอเอาคุณก็ไม่สั่งนะครับ
เออ เอาปกติเป็นหน้าที่คุณนี่ครับเบอร์คุณก็มี
โอ้ เอาผมก็ไม่ที่ผมก็ไม่รู้ไงครับคุณไม่สั่งไปอ่ะ
เออนี่แหละบ้านมาอยู่ทุกที
เออ
เดี๋ยวกางเกงใครน่ะ
ที่ผมไงครับ
ซื้อใหม่เหรอ
เก่งแม่เก่งแม่
ฮะ
ซื้อใหม่เหรอ
เก่งแม่
โอ้ยนี่มันมันเลงไว้แล้วฮะมันเลงไว้แล้วเห็นไหมนี่
เล็งอะไร
มันเลงเกงผมไว้เห็นไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้ผมเนี่ยไม่เคยใส่กางเกงยีนเลยนะ
โอ้โหนี่นี่ดูนี่ครับกางเกง ไอ้กางเกงนี่ผมไม่ดิ
สูตร
กางเกงสูตรผมไม่ดิโอ้โหคุณ
เออชุดสูตร เออ
ไม่น่าเลยครับเสกคุณไม่น่าทำนี้ครับคุณอ่ะอ้าว ผมอุตส่าห์อัพไฟล์วิดีโออยู่ ครับผม ผู้สาวมากวะ
สาวเลย
สาวปันตาย
เออไปซอยเขาเลยดีเออไปซอยไปเห็นยังเขาไหม
ไปเดี๋ยวไปเราต้องไปแบบช่วยเป็นกำลังใจ
เออ
ให้เขาหน่อยแป๊บนึงครับเดี๋ยวไปกัน
เขาตัดหญ้าไปเลี้ยงวัวนะครับบ้านเขามีวัวเลยนะ
เฮ้ยผมไม่ได้เซอร์เวย์มันผม
เออไปดูครับไปดูเลี้ยงวัว
ไป ไปเลยครับ
เออ
ไม่ใช่เป็นคนตัดหญ้านะครับอันนี้
เออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เยี่ย
เดี๋ยว
คนเรา
บอกว่ามันไม่สวยนะครับ อืมมันเป็นแบบนี้นะครับลม ลมเยอะมากเลยไม่ได้กล้องเลย กล้องเขานี่
โอ้ย
หายไปไหน
แจ็คดอก ดูดูใส่หมวกนะยังกับกัปตันอะยังกับไอ้อะไรนะแจ็คสเปโร่อะ มานะครับควาญเสือนะครับเขาจะไป เอ่อ
ไปช่วยนะครับ
นะครับจะไปช่วยนะครับ
จะมาช่วยดูนะครับผม
จะมาช่วยดู
โอ้
อืม
ผมคือใส่งานลูกสาวคือแรก
เออ
เบอร์
ใส่เนาะ
เออ
ฮะ
ผมไม่ใส่ใส่ใส่ลูกสาวตัว
โอ
เออ้
ลูกไส้ใครลูกไส้น่ะ
ใช่
ฝากถึงลูกชายที่ชื่อวุ้นด้วยนะครับบ้านช่องไม่กลับนะครับมัน
เออ
ติดแต่ผู้สาวนะครับ
เออ
เออ เขากำลัง
เมซอยหนองได้ปะ
ฮะ
ตัดซอยหนองนี้
ไปเบิ้งอยู่ กินอยู่บ่พี่เลย
งามปานนี้ไม่กินยังไงตรงนี้ร้อนที่ไหน
อืม
ร้อนดีดี ให้กินก็สั่งบ่กินวะ
อืม
ลูกลูกสาวบ้านนี้ดำนาเป็นทุกคนครับลูกสาวบ้านนี้
เออเคยลงหน้าบ่ถามน้องมึงก่อนนั่นเคยลงหน้าบ่
เอ่ออะไรนะ
เออ
ยังนะ ดำนาเกี่ยวหญ้าไถนาครับ ลูกสาวบ้านนี้ครับ
อืม
ว่าลูกชายไม่มี ชายนี้หมด
ใช่นี้หมด
ไอ้ปลูกอะไรพะเนี่ยนี่
ปลูกหน้าบ้าน เพื่อนนอก
ใส่ลูกสาวปลูกไว้เลย
ใส่รถเนี่ย
ไหนคุณบอกว่าคุณจะมาช่วยไงเออไม่เห็นคุณช่วยนะครับ
มาช่วยดู
เออ
มาช่วยดูไง
โอ
คุณบอกผมมาช่วยผมมาช่วยดูเลยดิ
้ เออคุณก็ช่วยว่ะเออ
เออ
น่ะยกยกนั่นลงมา
อะไร
เออ
เอออ๋อเขาไปจะอยู่
เออนั่นยกยกยกนั่นไหม ยกอันนั้นลงมาไหมไหนไหมไปไปเออนั่นแหละ
ยกอะไรครับ
มาเอามือนั่นแนะนำ
เออให้เราตัด เออ
ลำเล่า
เออ เนี่ยจะมีลูกเคยไหม
ฮะ
มีลูกเคยยัง
ยัง
โอ้
ไม่ทันพอหรอก
ไอ้ตุ๊กเดตุ๊กได้ละใบ
เออ
ไอ้ทุกนั่งคือกันล่ะ
ตุ๊กอ่ะ โอ
ไอ้ตัวรอด้จากจากปีเหรอ
ไม่ใส่เปล่า
ฮะ
นี่จะได้ฝ่าเขาเอาบ่ฝ่า
บ่เฝ้า สักหาสิบได้อีหละ <laughs> บ่เฝ้า
เออหาชื่ออะไร
แม่หาคลิปก็มี
เออ
เออ
ไปไปเร็ว
เอ
อืม
อสนะ เดี๋ยวเจ้าบ่ได้แนวเด้อ
ไม่ ไอ้ตัวรอดจากปีแล้วนะไม่สามสิบหรอวะ
ถามแล้วตามเอ็ด
ลูกหลายปีแล้ว
ไม่
สามสิบ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
พี่เฮาสองปี
ยี่สิบเก้า
เก้า เก้า
ไอ้ตัวกันยี่สิบเก้า บุญบุญเท่าไหร่ยี่สิบหก
อยู่ยี่สิบหกแล้วห้องปีหนึ่ง
อ๋อ
ที่ลาเด็ จะปีละ
สิบสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เจ็ดปีมหก
อือฮึ
ไอ้บักเสกคือมหนึ่งไว้ เฮ้ยมันนี่เขาไปรายงานตัวเลยเหรอคือว่าไป
ฮะ
เขาไปรายงานตัวเลยมันนี่
อ่ะลูกพี่คือพาไปกัน
เออลูกน้องป้าเฮา
เออ
เยอะ
ตกไปแล้ว
คือโทรผมเลยครับ
ครับผม
ไปถึงหัวแตกกลับมาแน่เลยครับ
ไหน โอ้ อ่ะยกยกลงละเสือ
อันนี้อันนี้บ้านนี่นาติดกันด้วยนะครับ
นี่ ยกไอ้ลงนี่ไหม
ยกอะไรครับโอ้
นี่เออ
ยกลงแล้วเขาตันแล้วเพี้ยตันด้วยน่ะนะ
เออ ยกซอยน่องไปยังนะเออ
เพี้ยเขาเก่าเอาคนเลี้ยงงัวซอยมาเป็นไง
<laughs>
แต่คนเลี้ยงว่าใครบ่
คนหรือว่าซอยติด
อืม
คนจะได้คือสร้างแต่ว่า ผมผมจัดการบ่ โอ้สร้างผมจัดประกองกัน
เอาคุณคู่รัดบ่มาบ่
เราเอาไปแล้ว
เราเห็นว่าเอาอยู่บ่
เราพอแล้ว อืมดูนะครับดู
ทำไมเล่าเหมือนเราได้ไง
ดูความขยันของควาญเสือนะครับปกติเขาไม่เคยขยันนะครับโอ้โหโอ้โห วันนี้ดู ธรรมะทำเองมากเลยโอ้มักย้องมากเลยนะครับ
คุณปลุกผมมา
ฮะ
คุณปลุกผมมา
<laughs>
อย่า
ไม่ปู่มาช่วยงานไง
ใช่ครับปลุกมาช่วยงานเรา
เออเอารีบทำรีบทำเอายางไปเซ็นอ่ะ
นะไปมาบอกบุญกัน เพราะวันนี้นะครับผมเคย ผมเคยขี่ไปเล่นไปเล่นกับ
ครับคนเห็นบ่
เอ่อบังวุ้นครับฮะ
วุ้น
ครับไปหาผู้สาวมาแล้วมา
ครับทุกคนนะครับ
เออ
ตาม
แล้วมันยางไปเซฟบ่
ผมเป็นโสดเลย
เออ อันนี้เอาไปให้ไหนเนี่ย ขนาดไปซอยเขาแบกขึ้นรถหน่อยสิ เออ
คือเขาสั้นใหญ่อยู่
<laughs>
มามาเอ้ยขี่แปลกๆวะ
อืมบ่แปลหรอก
มีดังโอ้ยค่ะ
เออเกือบถึงขาแล้วหัน หะไปหน่อยเดียว
เดี๋ยวเจ้าลูกสาวเจ้าว่าได้สามีเลยเดี๋ยวฟันขาลูกสาวเจ้าเลย
อาดัง
เบิดราคาเลยดิ
เออ
อาดังเรื่องจังๆไง
ขาดา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้ให้ให้ไอเสือให้เสือเอาขึ้นอีละอย่าฝ้าอย่าฝ้าให้เสือเอาขึ้น
เอ้ ยหลายทูเราถึงเลยยัง
อ๋อนี่รู้ไหม
ไปไปไปเสือ เร็วเร็ว
เบิดแห้งเห็นเห็นเห็นผู้สาวแบบขาอ่อน
ไปแม่
<laughs> เร็วเร็ว
เป็นบุคลากรเสียดีแท้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ้าเอาขึ้นอย่าฝ้าเอาขึ้นตองตองอย่าฝ้าเอาขึ้นให้เสือเอาขึ้น
ดู
ไป ไปเอาขึ้น
ไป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 
โอ
ไปแล้วคืน้นี้
ยังวะ เห็นว่าเขาขึ้นเขาแข็งแรง
โอ
เออ้ชาวบ้านนี่แข็งแรงว่าดับหน้าแบกปุ๋ย
ย
ว่าเขา
เดี๋ยว
แบกแบกปุ๋ยแบกปุ๋ยแบกว่าพี่แบกปุ๋ยวะเนี่ยซุปขึ้นได้แบกปุ๋ยอยู่แน่วะ
เราเคยแบกอยู่ว่ามึงเคยเห็นเราเราแบกอยู่บ่
เคยเห็นยูเราถือ
คืออย่าง
ถือปุ๋ยแล้วก็ว่า
<laughs> คุณหมอถือปุ๋ยมาเลย
เห็นหน้าไก่กันเนาะ นาใกล้กันนะครับนาอยู่ตรงข้ามกันนะครับ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ก็เขาจะดำนาถามเข้า
อืม มันโม้ไหมมันโม้ไหม
คือ
เออครับ
มันโม้ไหม โม้ไหมครับ
อะไรครับ
พี่ชายคุณโม้ไหม
อืม
ขี้โม้ไหม
<laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เสียเงินบ่
มันมีเงินจ้าง
ไม่เข้าใจ
มีเงินจ้าง
เสียดาย
จ้างลูกเจ้าของ
จ้างลูกเจ้าของดีกว่า
เสียเงินบ่จ้างลูกเจ้าของ เสียเงินบ่
เสียตะไปเนี่ย
เดี๋ยว
กดิเสียตัวเขาแต่งมงแต่งเมียเนาะ
นี่ไง
แม่นบ่
จักหน่อย
เออเสียบุญก็สิแต่งเมียอยู่
เสียบุญยังได้เสียบุญยังได้เขาได้ผู้สาวไม่แล้วเสียบุญ
โอ้ยผู้สาวกอะไรครับคนรอเนาะ
เห็นเสียแล้วจมนี่ไม่เห็นยังไงอีกเหรอ
<laughs>
หาเรื่องเสียเงิน
หาเรื่องเสียเงิน
มาแล้วเสีย
เออ
โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง
กินเหมือนครับ
กดติดตามนะครับ ช่อง
โอ้ยกินอิ่มบ่ท่าน
พลายบัวบานด้วยนะครับ
มันบ่กินหรอก
สรุปแล้วควาญเสือนะครับ มายืนดูเฉยๆนะครับ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรน้องเลยนะครับ
เขาแข็งแรงอยู่บ้านไม่ห่วงหรอก
<laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ